ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมเองก็ขานรับนะครับนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยบอกว่าขอให้ฟอร์มรัฐบาลโดยเร็วที่สุดเพื่อฟื้นความเชื่อมั่นนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นายเกรียงไกรเธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทบอกว่า ผลจากการลงมติจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่ได้สร้างความแปลกใจให้กับภาคเอกชนเพราะชื่อของแพทองธารอยู่ในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เอกชนต้องการคือหลังจากผ่านกระบวนการเลือกตั้งขอให้ฟอร์มรัฐบาลโดยเร็วการเมืองต้องนิ่งมีเสถียรภาพขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างต่อเนื่องเพื่อพยุงเศรษฐกิจประเทศท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ ขณะที่หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่รองประธานสอทรายงานผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม ในเดือนกรกฎาคมจากผู้ประกอบการ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม รายครอบคลุม สี่สิบหก กลุ่มอุตสาหกรรม อยู่ที่ระดับ แปดสิบเก้าจุดสาม เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเจ็ดจุดสอง ในเดือนมิถุนายน โดยเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนตามการเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ในประเทศกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและยาเครื่องสำอาง ขณะที่การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณทำให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ส่งผลดีต่อสินค้าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะวัสดุก่อสร้างรวมทั้งปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวของภาคการท่องเที่ยว และมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงโลว์ซีซั่น ส่วนปัจจัยที่ผู้ประกอบการยังกังวลก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือน ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ซึ่งยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการขยายตัวของภาคการส่งออก ขณะที่ต้นทุนการผลิตมีแนวโน้มสูงขึ้นจากนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวัน โดยสอทนั้นมีข้อเสนอแนะให้ภาครัฐ ออกมาตรการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานออกมาตรการในการดูแลผู้ให้บริการแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจากต่างประเทศเพื่อป้องกันการทะลักเข้ามาของสินค้าราคาถูก และสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศ และเสนอให้ภาครัฐกำหนดเงื่อนไขการซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศหรือว่า Made in Thailand ในโครงการ Digital Wallet เพื่อสร้างโอกาสและทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในธุรกิจของผู้ประกอบการไทยครับ